ลักขณกังณปรวติ วิสีตติเป็นต้นแปลว่าเชือกโยงเรือคือสมอเรือไม่ลอยเอาแต่ว่าจมอยู่ในมหาสมุทรฉันใด ขอท่านทั้งหลายก็จงอย่าล่องลอยไปในลาภและสักการะ จงหยุดนิ่งฉันนั้นเหมือนกันเถิดท่านประพฤติตามที่ท่านสอนคนอื่นเขาได้จริงๆไม่ใช่เห็นว่าดีสอนก็ไปแต่ตัวทำไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้น พระเถระสมัยก่อน เรื่องพระสารีบุตรที่น่าประทับใจอย่างนี้ยิ่งแสดงเป็นคนไม่ติดลาภสักการะที่จริงๆ ก็คือการที่ท่านเกิด จุกเสียดในท้องขึ้นมาปวดท้องเสียเหลือประมาณ จนกระทั่งออกบิณฑบาตไม่ได้ พระมหาโมคคัลลานะก็เข้าไปถามว่าท่านเป็นอะไร ท่านก็บอกว่าท่านเป็นโรคลม ในท้อง และสมัยเป็นฆราวาสท่านเคยเป็นไหม เคยและท่านได้หายยังไง อ๋อโยมมารดาปรุงข้าวมธุปายาสปนกับก้อนกรวด น้ำผึ้ง อะไรต่ออะไรท่านก็ว่าไปพอผมได้ อะไรนะ เออน้ำตาลกรวดไม่ใช่ก้อนกรวด นะขืนก้อนกรวดก็ฟันฟางหักหมดนะ นะน้ำตาลกรวดนะครับน้ำตาลกรวดน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้นก็ว่าไป แล้วก็ ไม่ใช่อะไรก็พูดไปอะดูสิว่าท่านเอาแต่ฟังเพลินหรือเปล่า จะจับความหมายคำพูดหรือเปล่าใช้ได้ฮะนี่ แสดงว่าใช่เอาแต่ฟังเพลินไปเรื่อยๆเหมือนกัน อ่าทีนี้ก็ พระมหาโมคคัลละก็พูดกับท่านว่าเออถ้าหากก็ไม่ใช่บุญของท่านก็ต้องบุญของผมนะวันนี้น่าจะได้ พอดีพูดกันอยู่อย่างนี้นะครับ เทวดา อะไรประจำตระกูลพระมหาโมคคัลลานะ ได้ยินเข้าก็ไปสิง ลูกชายคนโตของตระกูล นะอ้าวผีสิงผีเข้าเนี่ยมีไง ในที่นั้นเขาก็รู้ว่าผีเข้าเขาก็ถามว่าต้องการอะไร เขาก็บอกว่า เทวดาตอนนั้นก็บอกว่าถ้าหากว่าวันนี้ไม่ปรุงข้าวมธุปายาส ถวายพระมหาโมคคัลลานะแล้วก็จะหักคอเด็กคนนี้เสีย ก็ก็บอกว่าเขาคิดจะทำให้อยู่แล้วเตรียมให้อยู่แล้วนะ แล้วเทวดาตนนั้นก็เลยออกจากร่างไปตระกูลของท่าน เตรียมข้าวปลาอาหารเอาไว้ พระมหาโมคคัลลานะก็ใจนึกถึงตระกูลท่านพอดี เพราะบางที เขาประวารณาเอาไว้อาจจะบอกได้ ว่าต้องการอาหารอย่างนี้นี้ แต่ว่าไปถึงก็จริงๆแล้วไม่ต้องบอกก็จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ท่านก็รับมา รับมาแล้วก็จะเอาไปเลยเขาบอกว่าอยู่ฉันซะก่อนเถอะ แล้วก็เอาที่เหลือไปจะไปเผื่อแผ่ภิกษุรูปอื่นก็ที่ไหนก็ได้ตามสะดวก ท่านก็ฉันในเรือนนั้น แล้วเอาส่วนหนึ่งถือกลับไปให้ท่านพระสารีบุตร พระสารีบุตรก็แปลกใจว่าเอ๊ะ อาหารนี่ไม่ได้กินมานานแล้วก็เกิดได้ขึ้นมาวันนี้ตรงกับโรคลมของเราพอดีเป็นยามันเพราะอะไรก็เลยนึกถึงว่าเออเป็นเพราะท่านเปล่งวาจาอันนี้ออกมา ท่านไม่แตะต้องอาหารนั้น เพราะรังเกียจ การที่ได้อาหารมาโดยวจีวิญญัต แต่ถามตามเรื่องของสิกขาบทถ้าท่านฉันแล้วจะผิดไหมไม่ผิดเลยโดยประการทั้งปวง แต่ท่านไม่เอาผิดถูกเป็นสำคัญ ยังมีใจอะไรประณีตละเอียดยิ่งไปกว่านั้น ว่าเมื่อได้มาด้วยการออกปากเป็นของไม่สมควร บริโภค ก็แนะให้พระมหาโมคคัลลานะไปเททิ้งเสีย พระมหาโมคคัลลานะก็ไม่นึกน้อยใจเลยว่าคนอย่างเราเอามาให้แล้วก็โอ้ให้เอาไปทิ้ง นะเห็นเราเป็นคนอะไรอย่างนี้ไม่มี นะพอพระสารีบุตรพูดอย่างนี้ก็เอา บาตรได้ไปคว่ำเทอาหารออกเสีย ปรากฏทันทีที่อาหารพ้นออกจากปากบาตรโรคลมในท้องท่านหาย โดยที่ท่านไม่ต้องนั้น อันนี้นะครับ เป็นเครื่องแสดงว่าขนาดนี้ท่านยังไม่ฉันนะทั้งๆที่มันไม่ผิดสิกขาบท นะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเห็นแก่ลาภสักการโอ้ติดตระกูลอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีทางแน่นอน ที่น่าชื่นใจอีกท่านหนึ่งก็คือพระมหากัสสปะ ไม่เคยติดตระกูลต่อให้ตระกูลนั้นก็แต่ง จัดการเกี่ยวกับไอ้ลาภสักการดีแค่ไหนเพียงไรจีวรของเนื้อดีอะไรต่ออะไรนะแต่จีวรท่านปฏิเสธแล้วเพราะท่านนุ่งผ้าบังสุกุล อาหารหวานข้าว ท่านเข้าไปรับบาตรท่านไม่มีการนั่งอยู่ในที่นั้นคือท่านไม่รับกิจนิมนต์เพราะท่านถือธุดงค์ ได้แต่ให้เขาใส่บาตร แล้วก็ถือบาตร ไปนั่งฉันหน้าที่สมควรส่วนข้างใดข้างหนึ่ง ตามข้างทางนั้นก็ได้ เนี่ยเป็นอย่างนี้ เขาไปตระกูลนั้น เขาจัดการแต่ของประณีตถวายท่านยังไงท่านก็ไม่เคยติด เขากราบเขาไหว้แสดงความนอบน้อมยังไงท่านก็ไม่ติด พระพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญมากมายนะพระมหากัสสปะ ว่าเหมือนพระจันทร์ที่เข้าไปในเมฆหมอก เข้าไปในหมอกไม่เคยติดเมฆหมอกชั้นใด นะกัสสปะลูกเราเข้าไปสู่ตระกูลก็ไม่เคยติดตระกูลฉันนั้น เธอจะเป็นผู้ใหม่ในตระกูลเป็นนิจ คำว่าเป็นผู้ใหม่ในตระกูลเป็นนิจก็คือไม่ถือโอกาสสร้างความคุ้นเคยในตระกูล ราวกับว่าตนเป็นสมาชิกคนหนึ่งในตระกูลนั้น เป็นคนใหม่ แต่ไม่ใช่ว่าไม่เยื่อใยจิตกระด้างขาดเมตตา ไม่ใช่อย่างนั้นโอ้เมตตาท่านกรุณาท่านมหาศาลนะ บางคนเข้าใจผิดพอเห็นปฏิปทาท่านอย่างนี้เอาจะเล่าให้ฟังซะอีกเรื่องหนึ่ง ครั้งหนึ่งนะท่านออกจากนิโรธสมาบัติ เกิดความคิดว่าเราจะไปสงเคราะห์ใครดี ออกจากนิโรธ เข้านิโรธเจ็ดวันนะ ไม่มีจิตเจตสิกเกิดเลยนะมีแต่รูปอย่างเดียว เพราะฉะนั้นไม่มีอาหารตกถึงท้องมาเลยตลอดเจ็ดวัน พอออกจากนิโรธจำเป็นต้องอาศัยอาหารเป็นอย่างยิ่งกายนี้จึงจะตั้งอยู่ได้ เพราะฉะนั้นใครได้ถวายภัตตาหารแก่พระออกจากนิโรธในวันนั้น คนนั้นจะได้อานิสงส์ตอบแทน ไม่วันนั้นวันอื่นภายในเจ็ดวัน ท่านออกท่านก็นึกสงเคราะห์ คนที่ยากจนอนาถานึกถึงก่อน ก็เลยนึกถึงนาย กะอะไรนะกากะวริยะ แกเป็นคนยากจนอนาถา การกินการอยู่ในปกติก็ของแกก็คือข้าวต้มกับผักเสี้ยนดองเท่านั้น ก็ไปสงเคราะห์ อย่างเงี้ยเป็นเหตุให้เขาเป็นเศรษฐีกันไป อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้น ไม่ได้เข้านิโรธหรอกไอ้นี่ยิ่งชัดเจนใช่เที่ยวบิณฑบาต คนขี้เรือน กำลังกินอาหารของตัวอยู่นะคิดดูเถอะ เห็นพระมานะครับเห็นพระมาก็มีจิตศรัทธาอยากจะใส่ แต่ละล้าละลังว่าท่านจะรังเกียจอาหารหวานข้าวของเราหรือเปล่า เพราะเราเป็นคนขี้เรือนน้ำเลือดน้ำหนอง ติดไอ้ตามแผลขี้เรือน ละลาละลังพระมหากัสสปะรู้ใจ ก็ตรงรี่เข้าไป บ้านแก มองไม่อาจจะตีความไปอย่างอื่นท่าทางนั้น แสดงว่ายินดีจะรับอาหาร ในเรือนของเรา นะก็ดีใจเสียนักหนา ก็เอาอาหารที่ตัวเองเหลือกินนั่นแหละ ใส่บาตรระหว่างที่ใส่นะ ไอ้นิ้วข้างหนึ่งหลุดลงไปในบาตรด้วยพอดี เห็นไหมความที่ใจกรุณาคนเสียเหลือเกินไม่มีรังเกียจหรอก แล้วก็ถือบาตรไปคนขี้เรื้อนก็บอกว่า ทำดีไปอย่างนั้นนะคือว่าเมตตาสงเคราะห์เราอยากให้เราปราบเริ่มได้บุญไปคล้อยสายตาไปสักหน่อยท่านก็ต้องเททิ้ง ใครมันจะกินอาหารที่ปนไงนิ้วคนขี้เรื้อน <laughs> ขี้เรื้อนหลุดลงไป ท่านก็รู้ใจอีกท่านไม่ไปไหนนะท่านนั่งลงที่เรือนเขาหันหลังพิงฝา แล้วก็ตักไอ้นิ้วขี้เรื้อนออกไปเสียแล้วก็ฉันในส่วนที่เหลือไปอย่างไม่รังเกียจ คิดดูทำได้อย่างนี้ มีอย่างเดียวเท่านั้นที่เป็นเหตุให้ทำได้คือความกรุณา ที่มีมหาศาล จะให้เขาได้ บุญจนถึงที่สุด เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นท่านเหล่านี้ไม่มีทางที่จะติดลาภสักการยศอะไรต่ออะไรเลย พระมหากัสสปะจะเป็นอุดมการณ์ของผมมานานนะสมัยผม เรียนธรรมะใหม่ๆทราบประวัติ พระสาวกสำคัญสำคัญคิดว่าเราจะเป็นอย่างพระมหากัสสปะ ก็เตรียมบวชนะแล้วก็ไปทำท่าจะไปซื้อกรดมา เราจะถือธุดงค์ไหม <laughs> พอเรียนไปเรียนไปแล้วไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ท่านเป็นพระอรหันต์ด้วยนะ <laughs> จะไปเหมือนท่านได้ยังไงต้องปฏิบัติอะไรกันมากมาย พอเรียนพอรู้ไปนะครับไอ้จิตปรารถนาปฏิสัมภิทาสี่ ความเป็นยอดบุคคลทางนั้นๆอะไรต่ออะไรอย่างที่ ตั้งใจไว้ค่อยๆลด น้อยถอยลงไปตามลำดับ จนในที่สุด ไม่ตกนรกนี่ก็น่าเออพูดอะไร อะไรทำนองนั้น เจ็บตัวน้อยลง
ขอต่ออีกนิดค่ะ แล้วคนขี้เรื้อนนั้นได้บุญไหมเจ้าคะเพราะว่า
โอ้ได้บุญมากครับได้บุญมาก
แต่มีจิตที่ตกไปในมานะแห่งตนนั้น
โอ้พอแก รับบิณฑบาต ไอ้ความไม่ต้องเป็นพระโสดาบันนะคนนี้ เพราะประสบบุญที่ยิ่งใหญ่อย่างนั้นนะ ไอ้อัตภาพร่างกายจึงไม่เหมาะไม่เหมาะสมซะแล้ว แกตาย ตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาชั้น ดาวดึงส์ทันที จบนาวาลักขณะกังคะปัญหาที่หก ไปปัญหาที่เจ็ด กูปังคะปัญหาหน้าที่สามร้อยหกสิบ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนท่านกล่าวว่าพึงถือเอาองค์หนึ่งแห่งเสากระโดงเรือ เกี่ยวกับเรือทั้งนั้นนะ องค์หนึ่งที่พึงถือเอานั้นเป็นไฉน พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรเปรียบเหมือนว่าเสากระโดงเรือ ทรงเชือกโยงใบเรือสายหนังรัดใบเรือและใบเรือไว้ฉันใด เป็นที่รวมของ อุปกรณ์เครื่องอะไรต่างๆอะไรๆก็มายึดมาติดมาผูกไว้กับเสากระโดง ขอถวายพระพรพระโยคาวจรผู้บำเพ็ญเพียร ก็พึงเป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยสติและสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นสติสัมปชัญญะเป็น เป็นอะไร เป็นเสากระโดงเรือ พึงเป็นผู้มีปกติกระทำความรู้สึกตัวในการก้าวไป นะ ภิกกันเตในการก้าวกลับปฏิกันเตในการแลดูอาโลกิเตในการเลี้ยวดูวิโลกิเตในการคู่สัมมินชิเตในการเหยียดปัสสาริเตในการทรงภาคสังกาติบาทและจีวรสังกาติปัตตจีวรทานเน ในการกินอสิเตในการดื่มปีเตในการเคี่ยวขายยิเตในการลิ้มสายยิเต ในการถ่ายอุจจาระปัสสาวะอุจจาระปัสสาวะกัมเม ในการเดินคเตในการยืนทีเตในการนั่งนิสินเนในการหลับสุดเตในการตื่น ชาคริเตในการพูดภาสิเตในการนิ่งเฉยตุนหีภาเวฉันนั่นเหมือนกัน ถือโอกาสท่องมหาสติปัฏฐานสูตร <laughs> ทบทวน ขอถวายพระพรนี้คือองค์ที่หนึ่งแห่งสองเสากระเดืองเรือที่พึงถือเอานะ พอมีสติสัมปชัญญะอันเป็นดุจเสากระโดงเรือแล้วคราวนี้นะครับ ในเวลาก้าวไปเป็นต้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ตามมาผูกติดอยู่กับเสากระโดงเรือคือสติสัมปชัญญะ ได้แก่ความรู้สึกตัว ในการก้าวไป แม้ในการก้าวก้าวกลับมาก็เถอะอย่างนี้เป็นต้น คำว่ามีความรู้สึกตัวในการก้าวไปเนี่ยเป็นยังไง ฟังเป็น ความรู้สึกตัวในการเข้าไป
รู้รู้อาการท่าทาง รู้อาการท่าทาง
อ่าก็มีสติอยู่ที่อาการท่าทาง อาการก้าวนั่นเองนะครับ พร้อมตั้งมีความทำความรู้สึกตัว ว่าอาการก้าวนี้เป็นรูปธรรม ในอาการก้าวกลับเป็นต้นก็อย่างนั้นเหมือนกัน ที่น่าสงสัยในการหลับนะไปรู้ได้ยังไงทำความรู้สึกตัวในการหลับหลับแล้วจะไปรู้อะไร แต่ท่านก็อุตส่าห์อธิบายว่าในการหลับอย่างนี้คือมันก่อนหลับ ก่อนหลับ เหมือนอย่าง ที่เราพูดว่าบางคน เขารู้เวตาเวลาตาย เขาสามารถทางสติได้ตั้งขึ้นในเวลาตายไม่ใช่เวลาที่ตายนะเวลาก่อนตาย ทำสติให้ตั้งขึ้นนี่ก็เหมือนกันนะครับ คำว่า มีความรู้สึกตัวในเวลา หลับนะก็คือว่าก่อนหลับ มีความสติความรู้สึกตัวซะก่อน ไม่ใช่อยู่ดีๆก็หลับลอยไปนึกถึงนั่นนึกถึงนี่อยู่พอดีหลับ ในการตื่น ก็เหมือนกันนะครับ ก็มีความรู้สึกตัวนะรู้สึกตัวในอาการท่าทางอันนั้นนั่นแหละนะก่อนที่จะลุกขึ้นนะครับ ในการพูดนะพูดแล้วมันจะไปรู้อะไรผมสงสัยจริง เพราะว่าเวลาพูดเราก็ต้องนึกบัญญัตินึกถึงโวหารนึกภาษาจะมารู้สึก ตัวได้อย่างไร
รู้
อ่าดูได้ครับ สติมาอยู่ที่โน้นได้เพราะว่าจิตของคนเราเนี่ย เกิดขึ้นดับไปรวดเร็วไปปลาลบคำพูดแล้วก็กลับมาตั้งสติไว้ที่นี่ แล้วก็ไปนึกถึงโวหารจากตินี่เพราะฉะนั้น นะคนที่มีความรู้สึกตัวในเวลาที่พูดจะพูดพอประมาณเท่านั้น ไม่มีการพูดมากพูดเรื่องนั้นพูดเรื่องนี้นะ อะไรต่ออะไร แม้กระทั่งตกลงได้กลับประเทศหรือเปล่าอะไรต่ออะไรไม่มีการพูดถึงนั้นนะ อย่างนั้นก็เรียกว่าปล่อยสติไปเลยนึกถึงเรื่องอะไรไม่รู้แต่นี่มันเป็นคนมีสติสติมันต้องอยู่กับเนื้อกับตัวอย่างนี้ ถึงจะเป็น สติที่นับว่าสติปัฏฐาน ในการนิ่งเฉยแม้แต่หยุดพูดก็เหมือนกันก็มี มีความรู้สึกตัวเกี่ยวกับว่าถึงเวลาหยุดและก็หยุดนั่นเอง ขอถวายพระพรนี้คือองค์หนึ่งแห่งเสากระโดงเรือที่พึงถือเอา ขอถวายพระพรพระผู้มีพระภาคผู้ทรงเป็นเทพยิ่งเราเทพ ได้ทรงพาสิทธิความข้อนี้ไว้ว่าสโตภิกเวภิกขุวิหาเรยะสัมปชาโน อายังโขอัมหากังอนุสาสนีดูกระภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงเป็นผู้มีสติ มีสัมปชัญญะอยู่เถิด นี้เป็นอนุสาสนีของเรา คือเป็นคำพร่ำสอนของเรานั่นเอง ตักเตือนภิกษุอยู่เสมอว่าให้เป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยสติและสัมปชัญญะ สติ เป็นยังไงสัมปชัญญะเป็นยังไง ทราบไหม ต่างกันยังไง
ระลึกได้ รู้สึกตัวรู้ ไปในอาการ
อ่า
ปัญญารู้
อ่า
สัมปชัญญะคือปัญญา
สติ ก็บอกว่าธรรมชาติที่ระลึกได้ ระลึกได้ อย่างคนมีสติ ไม่มีกำลังเหลือเกินก็คนได้บุพเพนิวาสานุสติญาณ จริงอยู่อภิญญานี้เป็นชื่อของญาณ แต่เพราะว่ามีสติออกหน้ามีสติเป็นประธาน เลยมีชื่อ ของสติกำกับอยู่ด้วยว่าบุพเพนิวาสานุสติ อนุสติ แปลว่าญาณ ที่เป็นไปกับสติตามระลึกขันธ์ที่เคยอยู่ในภพก่อนได้เป็นอันมากนั่นเอง เป็นอย่างนี้ พระอานนท์ เป็นเลิศทางสติมาผู้มีสติก็เพราะว่าท่านระลึก ถึงธรรมขันธ์ที่ท่านเรียนครบถ้วนทั้ง แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ไม่ หายหกตกหล่นเลยสักธรรมขันธ์เดียว เพราะฉะนั้นสติจึงนับว่าเป็น ธรรมชาติที่ระลึกได้ อันนี้เป็นสติทั่วทั่วไป แต่ถ้าเป็นสติปัฏฐานไม่ใช่ระลึกอะไรต่ออะไร คือสภาวะที่เข้าไปตั้งไว้ ในอารมณ์สี่คือกายเวทนาจิตธรรม หยุดอยู่ที่นี่ เพราะหยุดอยู่ที่กายหยุดที่เวทนาที่จิตที่ธรรมนั่นเอง จึงเป็นเหตุให้เกิดปัญญาขึ้นมารู้ได้ รู้ความจริงในกายในเวทนาเป็นต้นได้ ปัญญาที่รู้อย่างตอนนั้นคือสัมปชัญญะ เพราะเป็นความรู้เราแปลว่าความรู้ตัวนะเป็นเพียงแปลขอไปที ความรู้สึกตัว ถ้าเป็นสัมปชัญญะนะตามศัพท์มันแปลความรู้ โดยชอบโดยประการทั้งหลาย คือรู้โดยชอบคือดูถูกต้อง และทีนี้ไอ้ความรู้มันไม่ใช่รู้โดยประการเดียวหลายประการ ก็เลยโดยเลยมีโดยประการทั้งหลายไปด้วย เป็นอย่างนี้ มีสติอยู่ในที่ไหนไม่จำเป็นต้องมีปัญญาหรือสัมปชัญญะอยู่ในที่นั้น แต่ว่ามีสัมปชัญญะอยู่ในที่ไหนมีสติในที่นั้น แต่ว่าคนไม่ค่อยจะรู้จักไม่ให้ความสำคัญสัมปชัญญะสักเท่าไหร่เวลาพูดก็พูดแค่สตินะทำอะไรก็ ทำอย่างมีสติอะไรต่ออะไร เลยละเลยในอันที่จะสร้างความรู้ เพราะว่าสติระลึกได้แล้วก็พอแล้วไม่เห็นต้องไปรู้อะไร ก็ใช้ได้แล้วทำตามโอวาททำตามคำแนะนำ ของศาสดาของบัณฑิตแล้ว แต่ที่จริงท่านไม่ให้พออยู่แค่นี้นะ ที่ต้องมีความจริงท่านประสงค์ใช่รู้ แต่มันรู้ไม่ได้ถ้าไม่มีสติซะก่อน ไอ้ตรงความจริงแล้วจำเป็นต้องพูดถึงสติด้วยเป็นธรรมดา มีสติซะก่อนแล้วถ้าหากว่าต้องมีสติออกหน้าเป็นพิเศษ บางทีปัญญาก็ไม่พูดถึงละไว้ในฐานะที่เข้าใจ แต่คน ไม่เข้าใจก็ คลาดเคลื่อนเลยทีนี้นะสำคัญคลาดเคลื่อนเลยไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้มีสติก็พอ อย่างสติปัฏฐานใช่ไหม สติปัฏฐานการเจริญสติปัฏฐานสติปัฏฐานนี่เป็นชื่อของสตินะไม่ได้เป็นชื่อของปัญญาเลย น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับสติและปัญญาปัฏฐานอะไรอย่างนี้นะ แต่ไม่มีสติปัฏฐานเท่านั้น เพราะอะไรหรือเพราะว่า แม้เป็นการสร้างปัญญาแต่ว่า สติอย่างนี้นะ ต้องมีก่อน ไอ้การที่จะมารู้ความจริงในกายในเวทนาในจิตธรรมต้องมีสติเข้าไปตั้งไว้ในอารมณ์สี่นี้ก่อน เกี่ยวกับว่าสติธรรมดาทั่วๆไประลึกนั่นระลึกนี่ระลึกโน่นอารมณ์อะไรก็ได้ แต่การที่จะรู้ความจริงไม่ได้นะ ต้องมา มีอะไร มีสติเข้าไปตั้งมีความรู้สึกเข้าไปตั้งไว้ที่อารมณ์สี่นี่ซะก่อนนะ อันนั้นก็ว่าไว้ตามลำดับ พูดไว้ในรายละเอียดเห็นไหมครับว่าอาตาปี สัมปชาโนสติมา อาตาปีแปลผู้ทำกิเลสให้เล่าร้อน นะคือเผาผลาญกิเลสมีความเพียรเผาผลาญกิเลส อาตาปะแปลว่า ความเพียรเผาผลาญกิเลส ภิกษุหรือพระโยคาวจรผู้นี้มีความเพียรที่ชื่อว่าอาตาปะเลยได้ชื่อว่าอาตาปีไป สัมปชาโนนี่เห็นไหมเห็นไหมมาพูดถึงสัมปชัญญะหรือปัญญาไว้ในที่นี้เป็นผู้มีสัมปชัญญะนั่นเอง สติมาก็ชัดตรงไปตรงมามีสติ พอในรายละเอียดในเห็นไหมองค์สาม แต่เวลาตั้งชื่อเป็นหมวดใหญ่ๆมีแต่สติ สติปัฏฐานกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นต้นแต่เราทราบในรายละเอียดว่ามันขาดปัญญาไม่ได้และไอ้ที่ประสงค์ก็ปัญญานี่แหละจริงๆแล้ว เป็นอย่างนี้ เป็นอันว่าจบกูปังคะปัญหาที่เจ็ด กูปะนั้นแปลว่าเสากระโดงเรือฮะ เวลาแปลมิลินทปัญหาเกี่ยวกับอุปมานะแหม เบื่อที่สุดก็คือขี้เกียจเปิดดิก ของพวกนี้มันไม่ใช่ศัพท์ธรรมะนะ ถ้าเป็นเรื่องธรรมะล้วนๆอภิตรงอภิธรรมไม่มีการเปิดดิกเลย แปลไปได้เรื่อยๆ แต่สิ่งของต้นไม้อุปกรณ์เครื่องใช้อะไรนะแม่ <laughs> ไม่ทราบว่ามันแปลอะไรกันว่าอะไรกันบ้าง บางอย่างแปลแล้วก็อย่างนั้น ไม่ทราบว่ามันคืออะไรเพราะเป็นเครื่องใช้ไม้สอยที่เขาเลิกใช้แล้วในสมัยปัจจุบันนี้ ลำบาก อันนี้ก็ออกตัวซะก่อนเพราะจังเจออีกเยอะ อ่าวันนี้หมดเวลาก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะ ในที่สุดนี้ก็ขอความเจริญงอกงามในธรรมวินัยของพระตถาคตจงมีแก่ท่านทั้งหลายด้วยกันทุกท่านเถิด สาธุ สองครั้ง อย่าสามครั้งสามครั้งปิดไม่มี สาธุสาธุ คือมันมันเป็นอย่างนี้ครับครั้งเดียวมันจริงใจหรือเปล่าก็ไม่รู้พูดให้มันเสร็จเสร็จ ถ้าสามครั้งไงพูดเรื่อยเปื่อยแล้ว อ่า สักสองครั้งครั้งที่สองเป็นการย้ำว่านี่สาธุจริงๆนะ อ่าเป็นอย่างนี้